อาชิเจอนี่
สวัสดีค่ะ วันนี้น้องอาชีก็จะมาเป็นไกด์พาไปเที่ยวเชียงราย และวันนี้เราจะไปแม่สายกันค่ะ แต่ว่าระหว่างทางนั้นคุณพ่อก็เหลือบไปเห็นคาเฟ่สีตึกสะดุดตาสุดๆ คุณพ่อก็เลยแวะให้น้องอาชีเนี่ยไปวิ่งยืดเส้นยืดสายกันซะก่อน ร้านนี้นะคะมีชื่อว่า Blue One ตั้งอยู่บริเวณแยกไฟแดงกวงเม้งตรงปั๊มเชียวเก่าในตัวเมืองแม่สายเลย หรือว่าย่านตลาดสายลมจอยนั่นเองค่ะ แล้วคุณแม่ก็พาน้องอาชิมาวิ่งเล่นลานกาดแม่สายที่อยู่ติดกับร้านบลูวานใกล้ๆนี่เองค่ะ พอวิ่งเล่นสมใจแล้วก็ออกเดินทางไปต่อกันได้ เรามาเจอกันที่ร้านอาหารริมโขง ร้านอาหารเก่าแก่ในเชียงแสน วิวสวยบรรยากาศสบายๆ ที่จอดรถเยอะกว้างขวาง หลังกินเสร็จน้องอาชิก็ออกมาวิ่งเล่นย่อยอาหารแต่ว่าวิ่งซนไปหน่อยจนคุณแม่เนี่ยต้องรีบอุ้มขึ้นมากันเลยค่ะ เรามาฟังคุณพ่อรีวิวอาหารกันดีกว่าว่าเต็ม10เนี่ยให้เท่าไหร่
ความรู้สึกของผมนะครับ ก็คือคุ้มค่าอยู่ เต็ม10ใช่ไหมครับ เอาเรื่องความคุ้มค่าก่อนเนาะ อยู่ที่ประมาณ8รู้สึกว่าร้านนี้ขายบรรยากาศมันก็ได้อยู่นะครับ แต่ว่าอาหารบางอย่างอาจจะต้องไปปรับปรุงนะครับ เอางี้ดีกว่าเนาะ โอเคครับ ปิดคลิป
วันนี้น้องอาชิก็เสร็จภารกิจตลอนทัวร์แล้ว อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เอ้ย Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องอาชิด้วยนะคะ บ๊ายบาย